สวัสดีครับต่อจากแล้วครับที่ช่างใหม่จะติดตั้งกล่องนะครับ แล้วก็ขานะครับ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ GPX รุ่น DZT 300 นะครับ นี่นะ เมื่อกี้ขา สั่ง Lazada เพิ่งมาส่ง เมื่อกี้ลองประกอบแป๊บนึงถ้าใส่ไม่ได้นะครับ ก็ตอนนี้กล่องมาแล้ว กล่องเพิ่งส่งมาเมื่อกี้นี่เอง ช่วงบ่ายนะครับ มาไม่พร้อมกันนะชุดตรงชุดแต่งสั่งไปหลายอย่างอยู่นะครับ แต่สำคัญคือ ชุดใส่ตะกร้านี่แหละ เดี๋ยวตอนนี้จะมาแกะดูกันนะครับ หน้าตาเป็นไง ตัวนี้เขียนว่า 80 ลิตรนะ ถ้าจำไม่ผิดนะที่มาสั่งไป ฉีกออกนะครับ จะมีกันกล่องกันกระแทกอยู่นะครับ มีลูกยางลูกฟูกนะครับ แกะมาก็มีชั้นในอีกนะครับ นี่นะครับ เป็นสีดำเนาะ อ๋อนี่เป็นตัวล่างมั้ง มีแผ่นรองด้วย นะครับ อ๋อมีรูที่ใส่กุญแจ นะมีน็อตเพียบเลย บน โอเคครับ ตัวบนก็ตอนนี้ก็จะมีตัวสะท้อนแสงนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้แกะ ติดตั้งเสร็จค่อยแกะออกนะครับ ประกบกันเห็นว่า80 ลิตรนะใช่หรือเปล่า ดูเล็กๆว่ะ มีหู ประมาณนี้ ตัวไหนนิ่มๆตัวนี้เหรอ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะกัน โอเคตามราคา ราคาไม่หนักมาก ทนไม่ทนว่ากันอีกทีต้องประกอบอีกทีนะครับ เดี๋ยวลองยึดกับขานี่ก่อน ลองวางกับ ขากล่องนะครับ อ๋อน่าจะได้อยู่ ต้องเสมอ หรือว่าเลื่อนเลยหน่อย เสมอมันได้อยู่นะครับ ก็ไม่ได้เยอะไม่ได้ใหญ่มากแล้วดูในนั่นดูมันใหญ่ใหญ่ จะลองวาง วางก็น่าจะประมาณนี้มั้ง กล่องใส่ของใส่หมวกกันน็อกใส่ เสื้อกันฝนใส่เครื่องมืออะไรได้อะไรประมาณนี้นะครับ ที่คิดไว้นะ ใส่เสื้อผ้านิดๆหน่อยๆนะครับ ดูด้านข้างในดูมันใหญ่ใหญ่ เห็นในรูปว่าใส่หมวกกันน็อกได้3ใบ อันนี้มันถึง3ใบเหรอ มันไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะ ประมาณจะ20-30 เซน30 คูณ 30แล้วมั้ง30ทางตูดเล็กหน่อยตอนนี้ประมาณ10 20 30เต็มที่ไม่เกิน40เนาะ ดูมันเล็กๆว่ะ ดูไปดูมาก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ ตัวล็อกนี่ก็เป็น อ๋อตัวนี้ยึดหูล็อกอีกทีหนึ่ง แต่ตรงนี้ก็ดีอยู่มีสะท้อนแสงนะครับข้อดี เดี๋ยวลองประกอบดูก่อน แต่ปัญหาต้องดัดแปลงขาตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ากล่องมาแล้วคราวนี้ดัดแปลงได้แล้วนะครับ กล่องมาแล้ว เดี๋ยวช่างแมวต้องดัดแปลงหูเชื่อมนะครับ เดี๋ยวครับถอดขาออกนะ ลองวางดูนะครับ วางคร่าวๆว่าดูสวยไหมนะครับ เข้า ตัวสีแดงนี่ก็เข้ากันนะครับกับสี ไฟท้ายตัดกันพอดี ก็ดูแล้วไม่ขี้เหร่นะครับ ทำท่าทำทางดูก่อนนะว่าจะเอาท่าไหน นี่นะ ตัวนี้มันต้องเชื่อมหูลงมานี่นะครับ ดูว่าต่อเดี๋ยวยังไงว่าดูอีกทีนะครับตัวเนี้ย มันจะเป็นข้อต่อขึ้นมาหรือว่ายังไงจะดูกัน นะครับเนี่ยต้องอุดรูเนี่ย ปัญหาเรื่องน้ำเลยนะต้องไม่เข้าเป็นสนิมเนาะ ตัวนี้ก็เป็นพนักพิงหลังพอดีนะครับเนี่ย ก็ดูสวยนะ ดูแล้วก็ไม่น่าจะขี้เหร่นะเพราะดูใน พอมันเข้ากับสีดำ ดำเงาพอดีของตัวรถนะครับ โอเค ก็เหลือเชื่อมดัดแปลงนะครับ คร่าวๆนะครับเนี่ย ดูลักษณะเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้แหละ นี่ก็คือคร่าวๆให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นแนวทางได้แล้วละเหลือประกอบฟิตกุญแจยึดอีกทีหนึ่ง เป็นรูปลักษณ์ขาก็ มือจับหลังก็ไว้นู่นนะครับ ถ่ายให้ดูคร่าวๆว่าติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วช่างแมวว่าจะทำเชื่อม เหล็กพาดมานี่อีกนะครับไว้เวลาวางของนะไม่โดนเบาะนะครับ แบบมีบานพับเปิดได้ด้วยนะครับคิดว่า อันนี้คร่าวๆก่อนแล้วกันเป็น EP 2นะครับคร่าวๆ พอดีกล่องมันมาก็ลักษณะประมาณนี้ ดูแล้วพอดีนะไม่ใหญ่จนเกินไปไม่เล็กจนเกินไป พอดีพอดีกับตัวรถเลย เผื่อใครจะเอา ไปใช้แต่ดูใน Lazada นี่ช่างแมวสั่งมัน50 ลิตรหรือ80 ลิตรจำไม่ได้เหมือนกันนะครับได้แต่ติ๊กๆมา ราคาหลักร้อยละ แต่ว่าสีสันมันเข้ากับรถตัวรถพอดีนะสีดำ ดูสวยงามนะครับ โอเค ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับในการที่ จะสั่งของหรือมาดัดแปลงยังไม่ดัดแปลงอีกที เอามาฝากกันยังไงก็ช่วยตามกด Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับตามตอนต่อไปครับ อันนี้ก็ตามขั้นตอน